กริปอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้ผมการันตีเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสมซากแน่นอน 100% หายไปประมาณ110,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าได้ส่วนลดไปแล้วกันนะครับ รถใหม่ๆหมื่นโลแบบนี้ แล้วสีแดงชุดแต่งหล่อๆแบบนี้หาโคตรยาก ใครสนใจอยู่นะ ซื้อเลยคันนี้ คลิปไม่มีโดนชนหน้ามาเลยทุกคน
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึง100,000 sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซูเปอร์ลี่กับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้โอ้โหหล่อๆสวยๆสีอย่างนี้ โคตรเท่แม่งโคตรหล่อเลยนะ แล้วตัวนี้ทุกคนอาจจะเห็นแตกต่างแปลกตาไปกว่าคันอื่น ก็คือเขามีชุดแต่งรอบคันนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรถอะไรนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำความรู้จักกับรถคันนี้นะครับ ใครที่สนใจรู้อยู่แล้วว่ารุ่นอะไรนะครับ QR code ผมอยู่นี่นะครับ add ไลน์ส่วนตัวมาได้เลย หรือจะเมมเบอร์โทรศัพท์ของผมไว้ได้เลยก็ได้นะครับ 085-996-6999 นั่นเองอ่ะจำโคตรง่าย เบอร์ผมจำง่ายมากนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ add ไลน์ add เบอร์โทรไว้ ติดต่อกับผมโดยตรง service ให้ฟรี 1 รอบจาก Toyota นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะฟรี 1 ครั้งเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เป็นรถอะไรตัวนี้เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Premium Safety ปี 2020 นั่นเองทุกคน ก็เป็นรถที่ท็อปสุดตารางอ่ะเอางี้ดีกว่า ท็อปสุดตารางเลยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross แล้วตัวนี้มีชุดแต่งมาให้ด้วยดูโคตรหล่อดุมาก หล่อมาก มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED projector โอ้โหโคตรสวยตัวนี้มีเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีพวกไอ Adaptive Cruise Control นะมีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกล้อง Bird Eye View ด้วยมีกล้องด้านหน้าด้วยด้านข้างด้วยนะครับ มีหมดเลยโอ้แต่ชุดแต่งหล่อจริง ชุดแต่งหล่อมากโคตรดุอ่ะ ดุมากๆทุกคน แล้วล้อตัวนี้นะครับเป็น ตัวท็อปสุดใช่ไหม ตัวนี้ก็จะให้ยางมิชลิน Primacy 4 มาให้นะครับ เป็นยางปี 2021 ให้ซีรีส์ยางมาอยู่ที่ 22550 R18 ตัวนี้ยางก็ยังใช้ได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่ารถมันยิ่งวิ่งน้อย วิ่งเพียงแค่หมื่นโลนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วล้อตัวนี้เป็นสี two-tone ด้วย โคตรหล่อ นะ ด้านข้างนี้เห็นไหมก็จะมีกล้อง มี blind spot มาให้ นี่มี blind spot เห็นไหม ซันรูฟแน่นอนครับมีอยู่แล้วนะและนี่ด้านข้างแผงข้างหูสวยกริบไม่มีริ้วรอยอะไรเลย นะครับแล้วก็ แผ่นเพจ ในเลขตัวถัง อยู่ครบนะครับ ตรงนี้ ดูดิโอ้โห เม็ดอาร์คสวยงามมาก กริปอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ผมการันตีเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสมซากแน่นอน 100% นะครับ โหดูแผงข้างนี่โคตรสวยเลยกริปเลยอ่ะ ดูดิ เป็นอาร์คอยู่ครบ เรียงตัวกันสวยเลยนะครับไม่มีทำสีมาแน่นอนคันนี้ผมบอกตรงๆนะว่ามันจะมีริ้วรอยอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ จะมีริ้วรอยอยู่เล็กๆน้อยๆตรงนี้ นะเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ต้องเปิดด้านหลัง นี่เขาจะมีเขียนว่า Corolla Cross ด้วย นะครับเห็นไหม มีเขียน Corolla Cross ด้านในตัว ไฟท้ายด้วยนะครับตัวนี้ โอ้โหดูสเกิร์ต ด้านหลังโคตรเท่ นะ เสาอากาศ shark fin มีมาให้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้า โอ้โหพื้นที่เก็บสัมภาระโคตรเยอะใหญ่ด้วยนะครับ มีม่านปิดให้อีกต่างหาก เป็นไง พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยประมาณ200 ลิตรหน่อยๆนะครับก็ถ้าเกิดใครยังไม่พอก็สามารถพับเบาะได้นะครับเป็นแฟลต พับแบบ60 40นะครับนี่ พับแบบ60 40แล้วก็ด้านล่างนี่นะฮะก็จะมีที่วางของ มาให้เป็นหลุมหน่อยๆนะครับเพราะตัวนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับแต่จะมีชุดซ่อมยางอะไหล่เป็นพวกปั๊มลมนะครับแล้วก็น้ำยานั่นเอง นะคันนี้ท้ายเดิมแน่นอนนะครับโหดูดิ น็อตไม่ขยับเลย สวยกริบ นะดูรางน้ำ นี่ นี่ เห็นไหม สวยกริบ ฝาท้ายปิดออโต้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ มี safety ไหม มี safety ให้ นะครับ ถ้าเกิดเราแบบ กันมีแบบไอ้นี่อยู่นะมัน safety ปุ๊บเราก็กดปิดอีกทีหนึ่ง ดีมี safety ให้นะครับฝาท้ายเดิม โอ้โหสวยกริบเลยนะชอบสีมากเลยแล้วดูดิลูกค้าเก่าเขาไปหุ้มคาร์บอนมานะครับอันนี้เป็นชุดแต่งนะเป็นพลาสติก ที่เป็นลาย Kevlar นะครับคาร์บอนเนี่ยเห็นปะกันลงกันรอยอะไรเรียบร้อย มีหมดแผงข้างสวยกริบเลย เป็นอาร์คเป็นไงโอ้โหตรงนี้ เนียนครับเนียน เปิดหน่อยสิ ไม่มีริ้วรอยเลยนะแผงข้าง โอ้โหไม่ต้องดูอะไรมากเลยครับรถคันนี้สวยจริง นะเอาง่ายๆว่าน้องๆป้ายแดง นะครับแล้วสีนี้สีหายากนะครับส่วนใหญ่ในตลาดมีสีขาว สีบอลโคตรเยอะเลย สีบอลไม่รู้สวยตรงไหนไม่เห็นสวยเลยสีเทาอะครับ แต่รู้สึกว่าสีเนี้ยสวย สีแดงสวยสีขาวสวยสีดำสวยสีดำก็หายากนะครับเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับไป เอาละครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของ Toyota Corolla Cross กันนี้ดีกว่านะครับว่าจะกริบแค่ไหน โอ้โห ใครสนใจอยู่นะครับซื้อเลยคันนี้ กริบไม่มีโดนชนหน้ามาเลยทุกคน สวยงามอ่ะ ดูดิ นี่ผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะเห็นไหมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับดูดิคานหน้าเดิม นี่น็อตเดิมหมดเลย ด้านข้างเห็นไหม เดิมหมด นี่ น็อตแก้มข้างเดิมหมดนะครับไม่มีขยับ น็อตฝากระโปรงเดิมหมดโอ้โหสวยกริบ นี่ดูดิ เห็นไหมน็อตเดิมหมดนะครับ นี่มีแผ่น เรียบร้อยนะมีมอกแผ่นกันความร้อนนี่ยังตึงอยู่เลย สวยกริบเลยอ่ะ และนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์ 1.8 ไฮบริดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของมอเตอร์ การควบคุมของไฮบริดก็คือฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นั่นเอง โอ้โหสวยมากเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่านะครับว่า จะนั่งสบายแค่ไหนแล้วมี option อะไรให้มาบ้างครับไป อะไรกันทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ใน interior ของ Toyota Corolla Cross คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าตัวท็อปสุดตารางของเขาเนี่ย ให้อะไรมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับยิ่ง interior เนี่ยนะฮะทุกคน ก็มันก็จะมี option เสริมเพิ่มเติมมาก็อย่างwireless charge ก็ซื้อเพิ่มได้นะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าเก่าไม่ได้ซื้อเพิ่มมานะครับแต่สามารถใครซื้อคันนี้ไปแล้วก็อยากได้ wireless charge เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ ก็ไปซื้อเพิ่มได้นะครับเขาจะติดตั้งให้ตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับก็ไปซื้อกันได้นะจากที่ Toyota เลยนะครับก็จะได้แบบ เข้ารูปอะไรเรียบร้อยเลยตรงรุ่นเป๊ะนะครับตัวนี้วิ่งน้อยมากทุกคน ลูกค้าซื้อสดมานะครับคันนี้ลูกค้าซื้อสดมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อสดนะ วิ่งอยู่ 1,802 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับวิ่งโคตรน้อยเลย นี่เป็นไง วิ่งน้อยมากแล้วหน้าจอคันนี้เนี่ยนะครับเป็นหน้าจอ MID นะครับ Multi Information Display นี่นะเขาจะบอกค่าสถานะต่างๆเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเขียนว่าพวกแบบ Lane Keep Assist Adaptive Cruise Control ปิดอยู่นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือก โหมดได้นี่ เห็นไหม กดตั้งหน้าจอนี่นะครับ อันนี้ก็จะดูเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดก็เหลืออยู่ 3 ก้อนนะครับ มีทั้งหมด 8 ก้อน นะ แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งค่านาฬิกา อันนี้เป็นเปิดเตือนการชนด้านหน้านะครับ Blind Spot เปิดไว้ ACTA ก็เปิดไว้หมดนะครับ เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยเนี่ยผมจะเปิดไว้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่มีข้อความแจ้งเตือนอะไร อันนี้ก็จะเป็นการ ตั้งค่าน้ำมันนะครับ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่า ประหยัดพอสมควรนะครับแล้วจะมี range บอกด้วยนะครับด้านบนนะ เห็นไหมจะเขียนว่า 178 เนี่ยคืออีก 178 กิโลเมตรเนี่ยน้ำมันจะหมดนั่นเองนะครับ นี่เราก็สามารถเลือกตั้งค่าได้นี่หลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ระบบความปลอดภัยที่ผมบอกไปนะครับระบบไฮบริดก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ การตั้งค่านะนี่การแจ้งเตือนนี่ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเรื่องของระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อนนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นนี่ EV ตอนนี้ผมใช้ EV อยู่นะครับ ก็คือใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าอยู่ อันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าอยู่ล้วนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ระบบไฟฟ้า Eco Power นั่นเองนะครับ บางคนถามว่าภายใน interior เนี่ยนะครับ บางคันเห็นเป็นสี อัลมอนด์บางคันเป็นสีดำอันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมหรือว่า Premium Safety ตัวท็อปแบบนี้ก็สามารถเลือกได้สรุปมีเหมือนกันนะครับสำหรับพรีเมียมกับ Premium Safety งั้นเรามาตอบคำถามที่ว่า Premium Safety ไม่มีอะไรบ้าง ในตัวเป็นตัวฮาร์ดแวร์นะครับไอตัวซอฟต์แวร์แน่นอนแหละ เป็นเรื่องของระบบความปลอดภัย นะพวก Adaptive Cruise Control พวก Lane Keep พวก Blind Spot อะไรพวกนี้ แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีพวกปุ่มนี่ ปุ่มนี้ 2 ปุ่มนี้ก็จะไม่มีนะครับสำหรับพรีเมียมธรรมดา แต่ Premium Safety จะมี 2 ปุ่มนี้ นะครับ แล้วก็ปุ่มไฟออโต้นี่ เห็นไหม พรีเมียมจะมีตัวนี้อย่างเดียวตั้งระดับไฟหน้า แต่ Premium Safety จะมีตัวนี้ด้วย เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้มีอยู่แล้วนะครับ นี่ แล้วก็ตัวหน้าจอนี้เหมือนกันนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอของ Toyota นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีบลูทูธให้เรียบร้อย แล้วที่เห็นนี่คือกล้อง Bird Eye View แบบ 3D ด้วย แล้วอันนี้คือกล้อง Bird Eye View แบบ 3D ที่ยังไม่ได้ นี่ ถ้าแบบนี้ก็เต็มเต็มจอไปเลย นะครับ เห็นไหมเราจะไม่ใช้ 3D ก็ได้ เราจะดูกล้องหน้ารถอย่างเดียวก็ได้ หรือกูดูกล้องข้าง อย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าผมว่าเหมาะมุมเนี้ยดีสุด นะผมว่ามันครบดีนะครับ อันนี้เป็นไงโหง่ายเนาะเรารู้เลยว่าเรารถเราอยู่ position ไหนนะครับ นี่ เป็นไงโหแจ๋วว่ะ อันนี้ก็เป็น FM AM นะครับเดี๋ยวขอฟังเครื่องเสียงหน่อยดิว่าเครื่องเสียงติดรถมาคันละล้านเกือบ1.2 ล้านเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไร เสียงเพราะ เบสใช้ได้ทุกคนตัวนี้นะครับเบสใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้เป็นถ้าผมดูจากสายตานะถ้าผมวัดไม่ผิด ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาดประมาณ9นิ้วนะครับเป็นหน้าจอขนาดประมาณ9นิ้วเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของบลูทูธวิทยุ AR นะครับ Apple CarPlay อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว Android Auto ด้วยนะรองรับแล้วเรียบร้อยนะครับ Android Auto ด้วยแล้วก็ SDL นะตัวนี้ก็ใช้สายได้แล้วก็ USB โทรศัพท์นะครับ iPod รูปภาพเบราว์เซอร์ นี่ได้หมดเลย นะครับแล้วก็ดูตามตั้งค่าต่างๆได้ก็ประมาณนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็น ช่อง USB-A นะ1จุดตรงนี้ ด้านล่างนะครับตัว Air เนี่ยก็จะเป็น Duo นะครับแยกซ้ายขวาเป็นออโต้ด้วย นะครับตัวนี้เป็นออโต้นะมี Eco ด้วยนะ มีสำหรับ Eco ด้วยนะครับแดชบอร์ดด้านบนเนี่ยเป็น hard นะ ตัวนี้แข็งๆเนี่ยแอร์แบ็กเนี่ยเป็น hard ตรงนี้เป็น soft touch นะครับ นี่ blind spot มีมาให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพวกสมุดคู่มืออะไรต่างๆนะครับ คันนี้รถมือเดียวแน่นอนนะครับแล้วก็เข้าศูนย์เมื่อตอน 4,782 กิโลเมตร นะเข้าศูนย์ตอน 4,782 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ 10,000 โลแล้วก็จริงๆอ่ะเข้าอีกที 15,000 ก็ได้หรือว่าเข้าอีกทีเข้าตอนนี้เลยก็ได้แต่ไม่เป็นไรใครซื้อคันนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะ 10,000 กิโลให้ฟรีๆเลยแล้วกันนะครับตามนี้เลยนะแล้วตัวนี้นะครับมีอะไรให้มาอีกนะตัวนี้ก็จะมีโหมด EV นะครับตรงด้านล่างเนี่ยตัวนี้เป็นโหมด EV Traction Control นะครับแล้วก็ Driver Mode นะครับตัว Drive Mode เนี่ยก็ เป็น Power Eco นะครับ Power Eco Comfort มีอยู่3โหมดนะ Dynamic Select เนี่ยก็จะเป็น ถ้าเป็น Eco ก็จะเป็นสีเขียวถ้าเป็น Power Mode แรงๆหน่อย หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเห็นนะ ถ้าเป็นอันนี้คือ Eco สีเขียวถ้าเกิดเป็นสีฟ้าก็คือ Comfort ครับ ก็ประมาณนี้นะโอ้แต่ก็ใครอยากแรงก็แรงได้นะหัวเกียร์สวยด้วยนะทำเป็นคาร์บอนแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้2ที่นะครับ ที่พักแขนเป็น soft touch เปิดมาปุ๊บ มีอะไรไหม มีช่อง power 1จุด นะแล้วก็ที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับและตัวเบาะเนี่ยนะค่อนข้างจะนั่งสบายแล้วก็ใหม่กริบเลยความใหม่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงทุกคนรถมันปี 2020 นะครับ ใหม่อยู่แล้วรถปีกว่าๆเท่านั้นเองนะดูเนี่ยโหนั่งแล้วนั่งสบายด้วยนะผมว่านั่งสบายกว่า CHR นะครับนั่งสบายกว่า อันนี้กว้างกว่า CHR ใครกำลังดู CHR อยู่นะครับ ดูตัวนี้ตัวนี้นั่งสบายกว่า นะโอ้โห มีไฟเรียบร้อยเนี่ยพวกนี้เจิมแล้วเดี๋ยวผมลบออกหมด นะเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวผมลบออกหมดเลย ตัวนี้นะครับมีกล้องหน้ารถมาให้เรียบร้อยนะของ Toyota เลยนะครับอันนี้เป็นของ Toyota เลยนะทุกคน นี่เห็นปะของ Toyota เลยนี่ไม่ต้องมา ข้อดีเนี่ยคือไม่ต้องมาเสียบ ช่อง power outlet ให้มันเกะกะไม่ต้องมาเดินสายระยงระยางนะครับตัวนี้ติดตั้งกับตัวรถให้เลยเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรตัวนี้นั่งสบายมากคนขับไม่ต้องห่วง คนนั่งข้างก็ไม่ต้องห่วงสบายอยู่แล้วแต่จะไปดูข้างหลังกันว่าจะอึดอัดเหมือน CHR หรือเปล่าแต่ผมบอกว่านั่งสบายกว่าแน่นอนไป โอ้ยนั่งสบายมากเลยทุกคน กำลังดีเบาะเอนกำลังดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเอนเบาะได้ด้วยโอ้โหแจ๋วเลย นี่พอเอนเบาะได้แบบนี้แจ๋วเลยนะครับทุกคนนั่งสบายนะหมอนรองคอไม่ต้องขึ้นแล้วผมว่านั่งอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับมันรับ กับสรีระผมกำลัง พอดีเลยเยี่ยมเลยนะครับชอบหลังคานั้นหลังคาเป็นสีดำเนี่ยมันทำให้ดูแบบ ไม่เลอะดีนะมันดูแลรักษาง่ายนะครับตัวนี้มีแอร์ด้านหลังมาให้ นะทุกคนมีแอร์ด้านหลังมาให้มีช่อง power outlet 2 จุด นี่ด้านล่างนี่เดี๋ยวผมปิดก่อน มองเห็นป่ะไม่รู้
ไม่ค่อยเห็นเลย
นี่
ได้แล้ว
มีช่อง power outlet 2 จุดนะครับ ไม่ใช่ช่อง power outlet พูดผิด USB A มีช่อง USB A 2 จุดนะครับแล้วตัวนี้ก็จะมี ที่วางแก้วน้ำมีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วดูเบาะดิหูกริปเลยนี่เหมือนไม่เคยมีคนนั่งเลยนะใหม่มากๆใหม่จริงตัวนี้ก็พับเบาะได้ 60-40 นะครับโอ้โหแต่เอนได้สบาย โห space ของ legroom เนี่ยนะครับ พอดีนะผมว่าไม่ได้ เล็กเลยนะแล้วดู headroom ดิโห นั่งโคตรสบายเลย นั่งสบายนะเนี่ยไม่อึดอัด นั่ง3คนด้านหลังเนี่ยได้เลยนะครับ แต่ลองไปลองขับดีกว่าทุกคนว่าคันนี้ จะขับนิ่มแค่ไหนแต่นิดนึง มีที่วางแก้วมาให้ด้วยโคตรชอบเลย เว้ย ถ้ากับว่ามีที่วางแก้วด้านหลัง4แก้วเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้กำลังเหมาะมือเลยยก พอดีไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงครับอะไรกันด้วยครับแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลอง test drive เจ้า Toyota Corolla Cross นะครับ Premium Safety ตัวนี้นะครับเราจะต้องมาดูกันแล้วนะครับว่าตัว Safety กับ Premium เนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไรครับว่า Safety ก็อย่างที่บอก ตรงตัวเลยนะครับก็คือ Safety นั่นเองตัวนี้ก็จะมีโหมดช่วยการขับขี่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Premium หรือว่าตัวลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Premium Standard A Sport อะไรเงี้ย ไม่มีนะครับก็คือ เตือนกันชนด้านหน้าอันนี้แน่นอนนะครับ Lane Keep เปิดปิดได้นะครับแล้วก็มี Cruise Control นั่นเองนะเดี๋ยวผมลองตั้งการใช้งานดู สักอันสองอันก่อนนะ โอ้อัตราเร่งก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย นี่ผมใส่เกียร์ B อยู่
รถมันมีคนเสียง
เปิดสลูปสักนิดนึง นี่ ไง ตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเปิดสลูปได้เลยแล้วก็ปิดม่านได้ด้วยปิดกระจกได้เลย นี่ม่านก็ ปิด ด้วยมือเปิดด้วยออโต้ได้นะครับ เวลาใช้งานพร้อมนะครับ มาแล้วนี่ อันนี้ไม่ใช่ autopilot นะทุกคนผมจะพยายามดูว่า มันจะ ดึงกลับไหม นะครับก็ดึงอยู่นะแต่ว่าดึง เทียบกับ Honda แล้ว Honda ดึงแรงกว่า นะอันนี้ผมตั้งผมดูหน้าจอ MID นะครับ นี่เห็นไหมนี่เตือนตืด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 ให้เราจับแล้ว เห็นปะ หน้าจอ MID ตัวนี้นะครับ Multi Information Display เนี่ยเขาก็จะมี พวกแท็กบอกต่างๆหมดเลยนะครับว่าด้านข้างเนี่ยโอ้ยควรจะเปลี่ยนเลนไหมหรือไม่ควรนะครับแล้วก็มี Adaptive Cruise Control ด้วยตัวนี้ก็ ให้มาเยอะนะครับถือว่าปลอดภัยเพิ่มเงิน นิดหน่อยนะครับแต่ได้ระบบอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยเขาเบรกให้เองเหรอโอเคนะ มีรถตัดหน้าปุ๊บเขาก็ เบรกให้เองเลย ตัว lane keep นี่ก็ใช้ได้นะครับ เอาไว้แบบพวกกันเราเผลออ่ะนะไม่ใช่แบบหลับในก็ได้บ้างนะครับหลับในก็ได้บ้างแต่ว่าเนี่ยกันเราเผลอเนี่ย ใช้ได้เลยเนี่ยเห็นปะเห็นพวงมาลัยมันจะแบบ ขยับซ้ายขยับขวาตลอดแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราปล่อยมือนานเกินไปมันก็จะเตือนเนี่ยนะครับเห็นไหม แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ นี่ แต่โหถ้าเป็น Honda นะไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ตีเลย ดึงกลับเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวก็บางจังหวะนะก็ไม่ดึง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Safety นะครับถือว่ามีไว้ก็ดีนะครับไม่มีก็ได้นะแต่มีดีกว่านะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีดีกว่านะสำหรับตัวเพราะว่ามันเพิ่มเงินไม่เยอะอ่ะทุกคนถ้ามันเพิ่มเยอะเนี่ยว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ว่ามันเพิ่มเงินไม่เยอะเนี่ยดิมันน่าซื้อนะครับเลย แต่สิ่งที่จำเป็นมากที่สุดเลยนะ Adaptive Cruise Control นะผมว่านะไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยนะโอ้โหขี้เกียจขับเมื่อยตั้งไว้สัก120แน่นอนละคุณไม่โดนใบสั่งแน่นอนนะครับเพราะขับมันขับไม่เกิน120อยู่แล้วแล้วก็ตั้ง มันเป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยมันชะลอเองแล้วแค่ควบคุมแค่พวงมาลัยอย่างเดียวบางคนรำคาญปิด lane keep ไว้ก็ได้ อ่ะใช่ป่ะอ่ะปิด lane keep ไว้แล้วก็บังคับแค่พวงมาลัยอย่างเดียว นี่อันนี้ผมปิด lane keep ไว้แล้ว แล้วก็เปิด blind spot ไว้เนี่ยอันนี้มี blind spot มีอะไรเรียบร้อยครบเลยนะครับก็การขับขี่ก็ safety นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างคันนี้ดีกว่านะครับทุกคนว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรแปลกปลอมมาบ้างหรือเปล่านะครับรถใหม่ๆอย่างนี้ไม่ต้องไปดูนะครับว่าช่วงล่างจะ firm ไหมโช้คยังดีอยู่ไหมดีอยู่แล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรครับไป อะไรก็ดูครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ Cross คันนี้ดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนยางก็ปี 2021 นะครับยางก็ปีเดียวตัวรถเนี่ยแหละก็ยังเยอะอยู่นะครับปกติอันนี้รถวิ่งน้อยแล้ววิ่งหมื่นเดียวนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ให้ดูอะไรมากมายนะครับเพราะช่วงล่างอ่ะมันกริปแหละมันใหม่แหละนะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างด้วยนะเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อตอนนี้5 โมงเย็นเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อตอน3 โมงครึ่งนะครับก็ให้ดูแล้วกันว่าช่วงล่างเนี่ยไม่มีโดนมาแน่นอนเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าไม่มีโดนชนท้ายมาแน่นอนนะยังสวยๆอยู่เลยนี่เห็นไหม หลุมยางอะไหล่เนี่ยครับนี่เห็นไหมสวยกริบไม่มีโดนท้ายมาแน่นอน 100% นะครับด้านล่างนี่ก็สวยๆกริบๆแบบนี้เลย นะครับด้านหน้าก็ปีกนกอะไรยังสวยอยู่นะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ช่วงล่างนะฮะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับกริบไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะ ถูกกว่าป้ายแดงเท่าไหร่นะครับในราคาป้ายแดงก็ล้านกว่าบาทนะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2020 คันนี้ แล้วก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของราคากันใครสนใจรถคันนี้ก็ QR Code ผมอยู่ตรงนี้สามารถสแกนได้เลยนะครับเป็นไลน์ผมส่วนตัวเลยนะแล้วก็ใครอยากโทรหาผมเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ 085-996-6999 นะครับโทรหาผมโดยตรงได้เลยใครไม่โทรหาผมไม่ทักไลน์มาหานะครับ ไม่ได้มาติดต่อขอซื้อรถคันนี้ผมไม่ได้มีแถม service ศูนย์โตโยต้าให้นะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็ใครที่สนใจก็ member add ไลน์ไว้ก็ได้นะครับสะดวกทางไหนก็ทางนั้นได้เลยเหมือนกันนะครับจะเบอร์หรือจะไลน์ก็ได้แล้วคันนี้ขายเท่าไหร่เราไปดูราคาป้ายแดงก่อนดีกว่าว่า Premium Safety นะครับขายเท่าไหร่ก็นี่เลย1ล้านเกือบล้านสองนะ1199นะครับเหลือเกือบล้านสองไม่เป็นไร นะครับผมขายตามนี้เลยนะดอกเบี้ย 2.79 2.99 และ 3.89 4.29 ก็ได้นะครับผมขาย 1,059,000 บาทเท่านั้นเองนะก็หายไปเป็นแสนนะหายไป150,000เอ้ยไม่ใช่150,000เนี่ยหายไปประมาณ110,000 บาทนะครับก็ถือว่าได้ส่วนลดไปแล้วกันนะครับรถใหม่ๆหมื่นโลแบบนี้แล้วสีแดงชุดแต่งหล่อๆแบบนี้หาโคตรยากนะครับแล้วใครที่สนใจนะครับอยากจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดก็ตามแต่นะโอนเงินมาบัญชีนี้ได้เลยนะครับ 50% สำหรับคนที่ซื้อเงินสดแล้วคนที่จัดไฟแนนซ์โอนเงินมาแค่ 10,000 บาทเท่านั้นผมมีไฟแนนซ์เปอร์เซ็นต์ให้ทุก 77 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับแล้ว ผลผ่านแล้วจะลงมารับรถเองก็ได้หรือว่าจะให้ผมสไลด์ไปส่งก็ได้ฟรี300 กิโลเมตรแรกไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ตามแต่300 กิโลเมตรถัดไปเนี่ยผมคิดกิโลเมตรละ25 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วคนที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับอยากจะมาที่โชว์รูมมาจัดไฟแนนซ์ก็ได้เหมือนกันโทรติดต่อผมได้เลยนะคันนี้ สวยๆแบบนี้แล้วสีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะมีคันถึง 2 คันในตลาดเท่านั้นเองนะครับเอาละทุกคนใครที่สนใจ Cross คันนี้ท็อปสุดสุดตารางแบบนี้แล้วส่วนลดหายไปเป็นแสนแบบนี้ ติดต่อผมมาได้นะครับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com